สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรตนะครับในมวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่15มกราคม2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับข้อมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูนะครับผมขอแนะนำมวยหูโอเล่74นะครับสู้ได้แน่นอนครับโทรศัพท์ก็ 0884946035 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่15มกราคม2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยก็เป็นหน้าที่ของเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับโปรโมเตอร์ในสุขสอสมหมายนะครับสำหรับศึกจ้าวมวยไทยในนัดนี้นะครับก็จะทำการจัดชกในระบบปิดนะครับสัปดาห์นี้ไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับเริ่มที่จะไม่ปลอดภัยนะครับทางทีมงาน ผู้บริหารนะครับจึงจัดมวยในระบบปิดนะครับในสัปดาห์นี้ไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามนะครับมีเพียงผู้เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับที่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับแฟนมวยก็เปิดทีวีทางช่อง3รับชมอยู่ทางบ้านเพียงช่องทางเดียวนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือโนริสันนะครับภูเก็ตไฟท์คลับนะครับหรือว่าคาโดโซนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมใจนักสู้ยิมนะครับหรือว่าปิ่นสินชัยนะครับพิกัดก็คือ126ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่ก็มัน126ปอนด์พอดีเท่าพิกัดเลยไม่ต้องลดนะครับเนื้อตัวนี่มาสวยทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ก็ต้องบอกว่าอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับโนริสันนะครับภูเก็ตไฟท์คลับดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับทางด้านโนริสันนี่ก็เป็นนักชกจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับบราซิลนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับโดยมีทางด้านเล็กแสงมรกตดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแม่นยำอาวุธหนักแรงร่างกายดีชกสม่ำเสมอนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยหมัดนะครับอาวุธหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าความเป็นมวยอาจจะเสียเปรียบ มวยที่เป็นคนไทยนะครับแต่ว่าเรื่องอาวุธหนักแรงนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายของทางด้านโนริสันนี่ก็ต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างดีนะครับชนะไป2แล้วก็สะดุดแพ้ไฟล่าสุดเพียง1ไฟเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ชกสม่ำเสมอเลยนะครับดูว่าร่างกายดูได้เปรียบครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมใจนี่เป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นักสู้ยิมนะครับโดยมีทางด้านคุณอดิศักดิ์พงศ์สุขนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีทางด้านมานะศักดิ์ปิ่นสินชัยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายเลยเปิดเกมอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยรูปร่างเตี้ยสั้นนะครับชกกับใครนี่ไม่เคยจะได้เปรียบ รูปร่างคู่ต่อสู้เลยนะครับเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นหนาตันอาวุธหนักแรงนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับ แต่ว่าชกไม่สม่ำเสมอนะครับเคยมาชกไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้เมื่อไฟสุดท้ายที่ชกไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ก็เดือนธันวาคมปี 62 เลยนะครับแล้วก็เรือเวที จากเวทีเมืองกรุงไป2ปีเต็มๆเลยนะครับ2ปีเต็มๆกลับมาไฟล่าสุดก็ไปชกอยู่ที่เวทีภูธรนะครับที่สุพรรณก็โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะน็อกยก3เพชรอนุชาปออ่อนนุชได้นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปเลยนะครับดูว่าชกไม่สม่ำเสมอนะครับชกชกหยุดหยุดดูว่าร่างกายดูเป็นรองครับแล้ววันนี้ดูสั้นกว่าเตี้ยกว่าด้วยนะครับเลทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับโนริสันภูเก็ตไฟขับเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 เลยนะครับวันนี้ดูได้เปรียบเรื่องสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้เปรียบร่างกายนะครับเพราะว่าชกสม่ำเสมอเลยทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่หายไป2ปีเพิ่งจะกลับมาหายใจไว้1ไฟเท่านั้นเองดูว่าร่างกายเป็นรองนะครับแล้วดูว่าวันนี้สั้นกว่าเตี้ยกว่าด้วยนะครับต้นๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูอันตรายนะครับจอมใจประเภทอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดจะยางขว้างกระจกนะครับต้นๆถือว่าอันตรายถ้าต่อยโดนจุดโฟกัสนี่โอกาสนับน็อกก็เป็นไปได้สูงนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นนะครับดูว่าการยืนระยะของทางด้านฝ่ายแดงโนริสันนะครับดูจะดีกว่าดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าร่างกายดูดีกว่าชกสม่ำเสมอมากกว่านะครับวันนี้นะครับก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับเลทหลังจากชั่งนะครับ เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงโนริสัน 11-8 นะครับผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นดูว่าปลายร่างกายดูดีกว่ายืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านจอมใจนักสู้ยิมไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับเลท 11-8 ครับ ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่าครูต้องมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าวไก่สอวังเสือนะครับหรือว่าลูกบ่อตกปลานะครับ พิกัดก็คือ111ปอนด์นะครับเดิมทีจะขึ้นรายการไว้คู่นี้ชกกันที่พิกัด110ปอนด์นะครับแต่ว่าล่าสุดมีการปรับเวทพิกัดเป็น111ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงนะครับขุนศึกเล็กนะครับก็มา 111.6 ลดไป 0.6 นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้าวไกลนี่มา 110.8 ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้เนื้อตัวนี้มาดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ต้องบอกว่าอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าวไกลนี่ดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าค่อนข้างจะเห็นเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับขุนศึกเล็กนี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับแฝดกระนวลนะครับเดิมทีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ครูโต้งมวยไทยยิมนะครับแต่พอมีรายการ ขึ้นชกนะครับก็จะมาเก็บตัวแล้วก็ทำน้ำหนักอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยบูมเด็กเซียนนะครับอภิปรัชเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นมวยขวาเลยครบเครื่องเตะขวาเจาะยางนะครับหมัดศอกแรงครับวงในคล้องรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงศอกส่วนอันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าสดจากขั้วเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้าวไกลนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สีโอปอนะครับโดยมีทางด้านหมวดสีโอปอนะครับก้องเกียรติภูลเกิดนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับศอกสวนอันตรายอาวุธเร็วนะครับแต่ว่าฟอร์มดูเป็นรองนะครับเพราะว่า3ฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้ไปถึง2ชนะเพียงแค่1ไฟเท่านั้นเองนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่าได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับร่างกายก็ดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าเรื่องความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าวไกลวันนี้เทียบสรีระเทียบส่วนสูงแล้วทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูว่าได้เปรียบได้ลอยกว่าค่อนข้างจะเห็นเลยนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็ดเซียนนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับดูว่าฟอร์มสดกว่านะครับร่างกายดูดีแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงเท่านั้นเองนะครับวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับดูว่าสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มดูดีกว่าร่างกายหลักเหลี่ยมสมองมวยดูได้เปรียบนะครับวันนี้ก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้าวไกลสอวังเสือไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ก็มีราคาก็แต่งตัวบางทุนกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูว่าสูงยาวเหลือเกินนะครับเรทล่าสุดนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับขุนศึกเล็กเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับมินิมัมเวทนะครับ100 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือสิริชัยเอนนี่มวยไทยนะครับหรือว่าศักดิ์ชรบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรลุงฝ่ายยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับพิกัด100 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่ก็มา100 ปอนด์พอดีนะครับเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูได้เหลื่อมนิดๆนะครับแต่ว่าเนื้อตัวนี่มาสวยทั้งคู่เลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงสิริชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เอนนี่มวยไทยนะครับเกียรติกำธรนะครับโดยมีทางด้าน สารวัตรแกะนะครับพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรเป็นหัวหน้าคณะร่วมกับเสี่ยปิงเอนนี่มวยไทยนะครับเป็นมือขวานะครับเปิดเกม เข่าในเหนียวเลยนะครับเดินปั้มจับตีล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันเลยนะครับแชมป์ดีกรีก็แชมป์มวยสยามภาคใต้แล้วก็แชมป์มวยสยามภาคตะวันออกครับดีกรีนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายนี่สะดุดไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นฟอร์มสวยมาตลอดเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ้งไฟนี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมี เสี่ยบูมเด็กเซียนนะครับอภิปัตย์เลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยนะครับดักเตะดักแทงนะครับคู่ต่อสู้เดินเข้าหาก็มีวนออกซ้ายออกขวานะครับแล้วก็มีตีนซ้ายหน้าแรงนะครับดักเตะดักแทงวงในมีไล่แขนขวางค้ำแทงนะครับศอกสวนอันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายนี้ก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับเป็นจอมเดิมสายกินเดิมพันจากเวทีภูธรมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับวันนั้นก็ชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับแต่ว่าชกเป็นคู่ที่6นะครับหลังการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ชกกันได้สนุกคู่ขี้พลิกไปพลิกมาเบียดไปเบียดมาเลยนะครับรูปเกมก็เป็นทางด้านสิริชัยนะครับเปิดเกมเดินเข้าหานะครับเดินปั้มจับตีของรัดบัตตีนะครับแล้วก็เป็นทางด้านเพชรลุงไฟนะครับ เป็นมวยประเภทตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงนะครับเตะซ้ายเตะขวานะครับวงในมีไล่แขนนะครับแล้วก็มีศอกสวนนะครับเปิดเกมเดินเข้าหาก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิริชัยนะครับตั้งรับจับทางนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหลากหลายฝีมือครบเครื่องแล้วก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายล่าสุดนี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่เฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านสิริชัยมานะครับต้องบอกว่าชนะไปแบบเบียดบุดหวิดคู่ขี้สูสีเลยนะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่6นะครับแฟนมวยหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้รับชมกันนะครับ ก็ถือว่าวันนั้นชกกันได้สนุกคู่ขี้เบียดไปเบียดมานะครับโปรโมเตอร์จึงจับคู่นี้มา rematch กันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีแชมป์มินิมัมเวท100 ปอนด์นะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันเลยนะครับซึ่งรูปเกมในวันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิริชัยนะครับที่คงเปิดเกมเข้าหาเหมือนไฟที่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นมวยเข่าอยู่แล้วนะครับเปิดเกมเดินเข้าหานะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็อาจจะเป็นมวยตั้งรับจับทางนะครับอาวุธดักเตะดักแทงนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธสวยงามชกยากจุกจิกนะครับ คู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคนที่เคยเฉือนเอาชนะมาแล้ว1ครั้งอยู่ที่ราคา10-9นะครับแต่ว่าคู่นี้ผมอยากให้ออกรองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิริชัยเอนี่มวยไทยนะครับวันนั้นชกกันหลังถ่ายทอดสดนะครับไม่มีเซียนมวย รับชมกัน เยอะนะครับก็เลยทำให้ไม่มีราคาบนล็อกมาบีบกันบีบกดดันกรรมการมากนักนะครับกรรมการก็เลยตัดสินไปตามอาวุธมวยนะครับแต่พอวันนี้มาชกกันเป็นคู่เอกนะครับซึ่งมีเซียนมวยรับชมอยู่ราคาบนล็อกน่าจะเข้ามามีบทบาททำให้กรรมการตัดสินค่อนข้างจะยากนะครับซึ่งสมัยนี้นะครับโอกาสมวยเปิดเกมเดินทำนี่น่าจะ เป็นถูกตลาดนะครับถูกตลาดให้ทำให้แฟนมวยเซียนมวยนะครับกล้าที่จะจิ้มกล้าที่จะลงทุนนะครับแล้วก็ดันราคาสู้นะครับวันนี้ผมมองว่าสิริชัยน่าจะเซียนมวยจิ้มแล้วก็ดันราคาสู้แน่นอนนะครับเพราะว่าชกอยู่ในช่วงถ่ายทอดสดนะครับเซียนมวยน่าจะมีราคาเข้ามากำกับนะครับทำให้กรรมการตัดสินค่อนข้างจะกดดันนิดนึงนะครับแล้วก็มวยเปิดเกมเดินทำนะครับถูกยุคถูกตลาดที่สำคัญเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเวทีที่แคบนะครับฉะนั้นวันนี้ผมชอบไปที่มวยเปิดเกมอย่างที่สิริชัยเอนนี่มวยไทยนะครับวันนี้น่าจะเปิดเกมชวนทะเลาะเข่าในเหนียวนะครับแล้วก็มีราคาบนล็อกเข้ามากดดันด้วยมองดูแล้วราคาน่าจะไหลเร็วกว่าเพราะว่าเป็นมวยเปิดเกมเดินทำนะครับถูกยุคถูกตลาดนะครับสุดท้ายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรลุงฝ่ายยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับแล้วก็แก้แค้นสำเร็จแล้วก็คว้าแชมป์100 ปอนด์มินิมัมเวทอ้อมเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้เรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรลุงไฟนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับคู่นี้อยากให้ออกรองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิริชัยเอนนี่มวยไทยนะครับมวยเปิดเกมถูกยุคถูกตลาดมากกว่าครับ ส่วนคู่ที่4นะครับคู่ที่4เป็นหลังคู่เอกนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านแลมโบ้เพชรปตอนะครับจะชกกับมูฮัมหมัดปีนัมมวยไทยนะครับแต่ว่าคู่นี้ไม่พร้อมนะครับทีมงานจึงขยับเอาคู่ที่5นะครับ ขึ้นมาเป็นคู่ที่4แทนนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือฉัตรชัยอลิสากุ๊ปนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสายฟ้านักสู้ยิมนะครับพิกัด114ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงฉัตรชัยก็มา115ปอนด์นะครับลดไป1ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินสายฟ้ามา114ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ คู่นี้ความสูงความยาวนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงฉัตรชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่อลิสากุ๊ปนะครับโดยมีทีมงานของเอ็มยูเดนนะครับบางอย่างเอ็มยูเดนนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมแข้งขวาแรงนะครับวงในคล้องรัดมัดตียัดไส้แรงเลยนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับแต่ว่าชกไว้ไฟสุดท้ายเดือนธันวาคมปี63นะครับแล้วก็หยุดไปเลยเท่ากับว่าเรือเวทีไป1ปีเต็มๆนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงฉัตรชัยนะครับก็มีแพ้คะแนนทหารเอกนายกเอท่าสาราที่ราชดำเนินแพ้คะแนนแสงอาทิตย์สิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนี้แพ้น็อกยก4นะครับสตอเพชรพัชระอะคาเดมี่ที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี้แพ้รวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับแต่ว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะเลยนะครับไฟต์สุดท้ายชกไว้ก็เดือนธันวาคมปี63นะครับเหลือเวทีไป1ปีกับอีก1เดือนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินสายฟ้านะครับก็ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นักสู้ยิมนะครับโดยมีทางด้านมนัสศักดิ์ปิ่นสินชัยนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมสตาฟเทรนเนอร์นะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับเข่าในปั้มตีรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูเป็นรองนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสายฟ้านะครับแพ้คะแนนภัยเงิน สิทธิ์สอนพิชัยนะครับที่บุรีรัมย์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนสตังทองช5พยัคฆ์ที่เดอะมอลล์โคราชนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนอีสานเขียวคิกขับมวยไทยนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี3ฟอร์มสุดท้ายนี่แพ้ไป2แล้วก็ชนะเพียงแค่1ไฟนะครับฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกชื่อมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่าเยอะเลยนะครับทางด้าน ฉัตรชัยนี่ทหารเอกแสงอาทิตย์นี่ปะทะหมดแล้วนะครับสตอเพชรพัชระอะคาเดมี่แต่ว่าอาจจะเรือเวทีไป1ปีเต็มๆนะครับร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าเรื่องชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ ถ้าฉัตรชัยมาสัก 80% นะครับร่างกายมาสัก 80% วันนี้ผมก็น่ามองดูว่าน่าจะเอาอยู่นะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทคู่นี้ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดเนื่องจากว่าสลับเอาคู่ที่5ขึ้นมาเป็นคู่ที่4นะครับเรทจึงยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าวันนี้คู่นี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปนะครับร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเรือเวทีไป1ปีกับอีก1เดือนนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับวันนี้มาสัก 80% นะครับก็น่าจะเอาอยู่นะครับก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านสายฟ้านักสู้ยิมไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มีราคาก็แต่งตัวบางทุนกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าทางด้านฉัตรชัยนี่เหลือเวทีไปนานนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉัตรชัยอริสากรุ๊ปนะครับแต่ว่าเรทยังไม่เปิดนะครับ ข้อมูลห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่4นี้เลยนะครับฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปนะครับกระดูกชื่อมวยดูดีกว่านะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่4ฝ่ายแดงนะครับฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเจ้าโควิด -19 นี่ยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่รอบๆตัวเรานะครับ ต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ